เอ็งชื่ออะไร
ชื่อตุ๊กแกครับ
หนังเรื่องนี้นะ กูต้องเป็นคนตั้งชื่อเอง
เฮียตั้งชื่อว่าอะไรครับ
ตุ๊กแกรักเป้งมาก
มีชื่อตุ๊กแกผมว่าคนจะเข้าใจว่าเป็นหนังผีหรือเปล่าเฮีย
แม่นาคพ่อมากแล้วพวกเนี้ยหนังผี
แต่มันมีคำว่ามากเหมือนกันนะเฮีย
ไอ้มากส่วนไงมาก นี่มันเป้งมาก เป้งมากมึงเข้าใจไหม
หลา
ไอ้ตุ๊กแกนี่มึงจะกัดกูไม่ปล่อยเลยไงวะ ยายกูเคยบอกว่าต้องรอฟ้าผ่าก่อน ตุ๊กแกมันถึงจะปล่อย รอให้ฟ้าผ่ายายมึงดิไอ้ห่าใครจะไปรอไหววะ
เอ็งเคยพูดกับข้าไว้ อยากจะมีหนังของตัวเองสักเรื่องหนึ่งเพื่อจะมาฉายในโรงเนี้ยเอ็งจำได้เปล่าวะ
ผมพยายามแล้วครับลุงโอ
เป็นผู้กำกับอ่ะมันไม่ง่ายเหมือนการเขียนการ์ตูนหรอกนะ
แต่ผมก็เคยผ่านงานในกองถ่าย
ทำอะไรอ่ะ
ตีเสลดครับ
พี่จอนเป็นผู้กำกับหนังโฆษณาจากนิวยอร์กจบฟิล์มมาจาก เอ็น วาย ยู
Yeah, that's right เอ็น วาย ยู หนังเรื่องนี้นะฮะจะต้องส่งให้แป้งแจ้งเกิดในวงการภาพยนตร์อย่างแน่นอนครับ
พี่จอนมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถ้าเกิดผมไม่มั่นใจนะครับผมไม่ถอกบินกลับมาหรอกครับ
พี่คะ ทอค่ะ ทอ
So sorry I live in the New York for a long fucking fucking
เธอคือคุณแป้งมีนา รักษาสุข
นี่มันเรื่องจริงเหรอวะเนี่ย
จริงยิ่งกว่าในหนังอีกมึง
ตุ๊กแกได้เบอร์แป้งมายังไงอะ
หาไม่ยากหรอกครับ คุณแป้งออกจะดังอะ
ดังเดิงอะไรกัน
หนังรักมันมีเยอะ แต่ที่ยังไม่เยอะคือหนังน่ารัก
เดี๋ยววันนี้พี่จะมีผู้ช่วยมาคอยต่อบทเป็นปืนให้น้องแป้ง
Action
อุปสรรคมันอยู่ตรงนี้แหละครับ
และสิ่งสำคัญที่พี่ยอมทำทุกอย่าง ก็เพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นว่า พี่รักแป้งจริง
พี่ตั๊กบริบูรณ์ นี่น้องแม็กณัฐพัฒน์ นี่พี่เพลงชนธิดา น้องพรีมชันนิการ พี่ก้าวจิรายุ ผลงานผู้กำกับกุมภาพันธ์
เวลาเลือกนักแสดงเนี่ยมึงเรียกเฮียไปเป็นโครงแคกแล้วเว้ย
แคส
แคกแคกอะเหมือนกันอะ
เฮียจะเล่นด้วย
ลงทุนทั้งทีต้องมีแสดงเอง
รักในวัยรุ่นคือรักครั้งแรกแอบแฝงด้วยความร้อนแรง แม้ตัวเธอจะเดินหนีแสนไกลห่างแต่ว่าฉันไม่หยุดรักเธอ
ที่นี่มันหน้ามันคุ้งๆว่ะ
เป็นดาราชื่อแป้งไอ้เหี้ย
อ๋ออีเหี้ยเนี่ยเหรอ ชื่อเป้ง